ส่วนหนึ่งมันก็สู้รบกันไประหว่างกลุ่มนี้รอบๆกับรัฐบาลทหารขณะเดียวกันก็มีคนไทยที่อยู่ข้างในแล้วก็มีความพยายามในการช่วยเหลือทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้สถานการณ์หลังจากนี้
อืม
มันมีโอกาสที่จะ เกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วมันจะดำเนินไปอย่างไรครับอาจารย์หลังจากที่มันมันมีการปฏิบัติการหนักกันขนาดนี้เปิดฉากกันขนาดนี้แล้วเนี่ย
มันจะจบไหม
คือคือสำหรับสำหรับคนไทยนะคะสำหรับฝั่งรัฐบาลไทยเนี่ยส่วนตัวแล้วเราคิดว่าต้องยังไงก็ต้องช่วยคนไทยทั้งหมดออกมาให้ได้ก่อน
อืม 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 โอเค
อืม
แล้วต้องช่วยเอามาในฝั่งไทยนะไม่ไม่ใช่ช่วยแล้วมาอยู่
ฝากไว้ก่อนอ่า
ฝากผมมาไว้
มาอยู่ในฝั่งพม่านี่ไม่ได้นะคะเพราะว่ายังมีคนอีกหลายสิบคนน่ะที่ยังติดอยู่ในเมืองเล้าไก่เมืองอะไรต่างๆเนี่ยอีกอีก
ครับ อืม
เออ
ประมาณนึงเลยนะคะเ
ครับ
โอ้
พราะว่าคนเหล่านี้ เอ่ออาจจะแบบเหมือนกับเป็นตัวประกันหรือว่ายังใช้หนี้ไม่หมดหรือว่ายังคือมีหลายเหตุผลนะคะแต่แต่
ครับ
อืม
ว่าก็ก็ยังอยู่ในบ่อนยังอยู่ในพื้นที่ที่มีการสู้รบอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ
ครับ
อืม
คือ คือฉันมองอย่างนี้นะว่าการช่วยเหลือคนไทยทั้งหมดออกมาเนี่ยมัน มันไม่สามารถเข้าหากองทัพของพม่า อย่างเดียวได้แล้วนะ
อืม
โอเค
อืม
ในเมื่อพื้นที่ข้างในไข่แดงเนี้ย
อืม
มีหลายฝ่าย
มันเป็นพื้นที่ที่ถูกปกครอง
อืม
แล้วก็ควบคุมโดยกองกำลังของชาติพันธุ์น่ะ ซึ่งก็ไม่ถูกกับรัฐบาลพม่า
ครับ
นึกออกไหมคะแล้วกองทัพไทยเราจะไปบอกกองทัพพม่าให้กองทัพพม่าเนี่ยช่วยคนพวกนั้นออกมา
เออ
อืม
ทีเนี้ยมันก็ไม่ตอบโจทย์แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลไทยเองอ่ะ เราก็อาจจะต้องใช้เครือข่ายที่เรามีคือมันมีรายงานข่าวออกมาจากสำนักสำนักข่าวฉานนิวส์หรืออะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเขาก็มีเขาก็มีคนที่คุ้นเคยกับการช่วยเหลือคนเหล่านี้หรือมีข้อมูลอะไรแบบเนี้ย
อืม
อืม
คือคือฉันฉันยังมองว่าการที่จะช่วยเหลือคนทุกคนออกมาได้จริงๆเนี่ย
ครับ
มัน เราเราจะเข้าหาเฉพาะรัฐบาลของพม่ากอง
ต้องคุยผ่านจีนหรือเปล่า
โอ้
อืม
หรือจริงๆต้อง เอออันเนี้ยอันเนี้ย
เออ
ถอนใจเลยนะ
คือถ้าคุยผ่านจีนหวังว่าจีนจะคุยกับสามกลุ่มนั้นเพราะว่าจีนเองเป็นเจ้าของเงินเจ้าของธุรกิจหลายๆอย่าง
หรือมีธุรกิจในส่วนนั้น
อ่า
แต่เอาง่ายๆว่าในมุมอาจารย์ทางเดียวไม่พอทางตรงไปยังรัฐบาลพม่าอย่างเดียวไม่พอถูกไหมต้องต้องหลายหลายทางที่มันเกี่ยวกับส่วนนั้น
ใช่
โอเค
คือคือทางรัฐบาลจีนเองเนี่ยก็กุมขมับอยู่ตอนนี้นะคะ
อ๋อ
อืม
คือรัฐบาลจีนเอง
แม้ว่ามันจะมีผลประโยชน์ตรงนั้นนะนะ
โอ้โหคือรัฐบาลจีนเนี่ย เขาออกมาแถลงเมื่อไม่นานมานี้นะคะว่า
อืม
เอ่อเขาเรียกร้องให้ทุกกลุ่มในพม่าเนี่ย หันหน้าเข้าหากันนะ
เออ
อย่าอย่าอย่าลบเลย
ฮะ
อ่ะอันนี้เราเราพอจะเข้าใจได้เนาะ
อ่า
ว่าจีนอะที่ออกมาพูดแบบนี้ก็เพราะว่าเขาพยายามจะปกป้องผลประโยชน์ของเขา
ครับ
เมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะว่าผลประโยชน์ในจีนผลประโยชน์ของจีนที่อยู่ในพื้นที่ฉานทางตอนเหนือเนี่ย
ครับ
มันมีทั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษ
อ่า
อืม
นะมันมีทั้งโครงการที่เขาจะสร้างทางรถไฟ
โอ้
มันมีทั้ง รัฐฉานตอนเหนือเนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่ก่อสร้าง ท่อส่งแก๊สและน้ำมันขนาดใหญ่ที่จะเชื่อมมหาสมุทรอินเดียอ่าวเบงกอลเนี่ยเข้ากับจีนทางตอนใต้
โอ้ ครับ
อืม
นะซึ่งซึ่งมันไหลผ่าน
โอ้โฮ
ฉานตอนเหนือไปจนถึงรัฐอารากันเนี่ยไปจนถึงมหาสมุทรอินเดีย
อืม
โอ้
กว้างใหญ่มากๆนะคะเป็นเมกะโปรเจกต์ของจีนภายใต้
อืม
แบรนด์ของเขาก็คือ One Belt One Road
วัน Road อา
Initiative เนี่ย
ครับ
แล้วมันยังมีแล้วมันยังมี อะไรอะโครงการขนาดใหญ่อีกอันนึงซึ่งซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Belt Road Initiative เนี่ยนะคะที่เขาเรียกว่า
อืม
China Myanmar Economic Corridor หรือระเบียงเศรษฐกิจจีนกับพม่านะคะซึ่งเขามองว่ารัฐฉานทางตอนเหนือเนี่ย
อ๋อระเบียงเศรษฐกิจ อืม อืม
มันเป็นเหมือนกับประตู ประตูที่จะออกไปสู่มหาสมุทรอินเดีย
อา
แล้ว
โอเค
อ๋อ
ก็เศรษฐกิจแล้วก็พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆที่ที่พม่ามีอะไรแบบอย่างเงี้ย
จะถูกส่งไปได้ อืม
อืม
นะมันจีนมีผลประโยชน์ในพม่าเยอะมากนะคะแล้วตอนนี้ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างในพม่าดีนะคะจีน
อืม
เดี๋ยวพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าตอนนี้พม่ายังเป็นประชาธิปไตยอยู่เนี่ย
อ่า
ครับ
โอกาสของจีนอาจจะไม่ได้มากขนาดนี้เพราะว่าอะไร
อ๋อ
ในยุคของรัฐบาล เอ็น แอล ดี เนี่ยมันก็มีบริษัทต่างชาติบริษัทอเมริกัน
อ่ามาแข่งกัน
บริษัทฝรั่งเศสบริษัทฟินแลนด์บริษัทอะไรเนี่ยเข้ามาแข่งขันใช่ไหม
อืม
แต่ว่าหลังจากที่
เกิดรัฐประหารขึ้น
มีมาตรการคว่ำบาตร พม่าอย่างหนักหน่วงจากโลกตะวันตกปุ๊บเนี่ยบริษัทใหญ่ๆอย่างบริษัทโททาลบริษัทเชฟรอนบริษัท
อ๋อ โอเค
หลายๆแห่งเนี่ยนะ
ก็ไม่สามารถเข้าไปได้
เทเลนอร์อย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็ออกจากพม่าทั้งหมด
อืม
อืม
นะก็จะมีบริษัทที่ยังหลงเหลืออยู่คือของไทยของจีนของเกาหลีของอะไรแบบเนี้ยรัสเซียอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะที่ยัง
รัสเซีย อืม
อืม
อยู่ในยังอยู่ในจีนเอ้ยยังอยู่ในพม่าพอ
ครับ ในพม่า
คู่แข่งมันน้อยลง
อืม
ผลประโยชน์คุณก็จะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นจีนเขาก็ถึงแบ่งรับแบ่งสู้ไงเขาเขาจะไม่มีทางที่จะประณามรัฐประหารในพม่า
อืม อ่า อ่า
ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่สามารถบอกได้เต็มปากเต็มคำว่าเขาสนับสนุนกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มใดบ้าง
เพราะว่าทั้งคู่คือคู่ขัดแย้งหมายถึงว่าระหว่างตัวกลุ่มชาติพันธุ์กับตัว
ใช่
อ่า
รัฐบาลก็ขัดแย้งกันแต่จีนก็ support ทั้ง
อ่าใช่
คือจีนเนี่ยเป็นพันธมิตร
สองทาง
ใช่
ทั้งหมด
โอเค
ก็คือ
เออ
โอเค
ก็คือพยายามสนับสนุนทั้งสองทางเพราะว่า
อ่า
เออ
ทั้งสองฝั่งล้วนแล้วแต่มีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกับตัวเองหมดเลย
ผลประโยชน์ อืม โอเค
มีมีหน้าที่เป็นอะไรผู้อำนวยความสะดวก
เออ
ช่วยไกล่เกลี่ย
ครับ
อ่าใช
ถ้า
่
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าโจทย์ที่จะให้จีนไปช่วยพูดเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะขนาดว่าตัวของจีนเองก็ยังพูดไม่ค่อยจะออก
โอเค
จีนเนี่ยพยายามที่จะกดดันนะคะ กลุ่มพันธมิตรสามกลุ่มเนี่ยบอกว่าเฮ้ย พูดกับพม่านิดนึงนะลองลองพูดคุยกันก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ไม่เคยสำเร็จ มีแถลงการออกมาจากจีนนะมีการความพยายามไปพูดเป็นตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ
เออ
แล้วเรื่องเนี้ย คือเราจะมองว่าเวลาจีนเริ่มขยับทำอะไรอ่ะ
ครับ
โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันมีสูงมากกว่าไม่ไม่สำเร็จใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่
อืม
แต่กรณีพม่าเนี่ยมันมันไม่มันไม่ได้
แล้วเขาก็ action เยอะมากก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
อืม
อ่าเดี๋ยวมันจะไม่สง่างาม
อืม
อืม
อ่าพูดง่ายๆนะคะอย่างกรณีอิสราเอลปาเลสไตน์อย่างเงี้ย
อืม
อืม
ทูตจีนใน ยู เอ็น เนี่ยแถลงชัดเจนเลยว่า เฮ้ยเราไม่ได้เป็นประเทศคู่ขัดแย้งเพราะฉะนั้นเราจะเข้าข้างปาเลสไตน์ก็ไม่ได้เราจะเข้าข้างอิสราเอลก็ไม่ได้
อืม
คือถ้าท่าทีของจีนเนี่ยจะเป็นไปในแนวทางแบ่งรับแบ่งสู้แหละ
อืม
ถามว่าจริงๆแล้วเอียงเข้าข้างไหนเรารู้
อืม
นะแต่ว่า
อืม
ด้วยความที่จีนเนี่ยเป็นเป็นชาติแห่งภาษาเนาะเป็นชาติแห่งการใช้ภาษาเนี่ยแล้วทูตจีนเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีการใช้ภาษาของเขาที่ คือมันมันทำให้จีนดูดีอะค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาสนับสนุนทุกฝั่ง
อืม
ที่ที่จะให้ผล
อืม
ประโยชน์กับเขาได้
ประโยชน์ ตอบแทนกับเขา
ครับ
อืม
นั่นแหละค่ะแต่แม้แต่จีนเองก็ยังไม่สามารถ
ครับ
ช่วยไปเคลียร์
อ่า
ทำให้
ได้
ทุกฝั่งมาพูดคุยกันได้
ครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ